Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
รายวิชา การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ยุคสร้างสรรค์ การเผยแพร่และยอมรับนวัตกรรม การเผยแพร่นวัตกรรม การเผยแพร่หมายถึงกระบวนการที่ทำให้นวัตกรรมได้รับการยอมรับและถูกนำไปใช้ โดยสมาชิกของชุมชนเป้าหมาย ฉะนั้นการเผยแพร่จึงเป็นกระบวนการซึ่งนวัตกรรมจะถูกนำไปถ่ายทอดผ่านช่องทาง ของการสื่อสารในช่วงเวลาหนึ่งกับสมาชิกที่อยู่ในระบบสังคม ให้เกิดการยอมรับ นวัตกรรมหรือ innovation หมายถึงความคิดใหม่ เทคนิควิธีการใหม่ หรือสิ่งใหม่ที่สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ การพิจารณาว่าอะไรเป็นนวัตกรรมมีดังนี้ 1. เป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน 2. เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว แต่ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ ต่อมาได้มีการนำมาใช้ประโยชน์ 3. เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว และเคยนำมาใช้ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ไม่ได้รับความนิยม ต่อมานำมาใช้ใหม่ ภายใต้สถานการณ์และเงื่อนไขใหม่ที่เปลี่ยนไป 4. เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว และใช้ได้ดีในสังคมอื่นหรือประเทศอื่น แล้วนำมาใช้ในอีกสังคมหนึ่งหรืออีกประเทศหนึ่ง 5. เป็นการพัฒนาปรับปรุง จากของเดิมที่มีอยู่ให้มีลักษณะต่างจากต้นแบบ เพื่อให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม เมื่อนวัตกรรมได้รับการยอมรับนำไปใช้จนเป็นปกติวิสัยแล้ว ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นของใหม่อีกต่อไป นวัตกรรมนั้นจะกลายเป็นเทคโนโลยี ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของอุปกรณ์ วัสดุ และเทคนิควิธี ช่องทางการสื่อสารหรือ communication channels ที่ใช้มากคือการใช้สื่อสารมวลชน แต่การสื่อสารระหว่างบุคคลแบบปากต่อปากยังเป็นที่ยอมรับและใช้ได้ดีอยู่ ปัญหาคือการประเมินผลการใช้ช่องทางหรือสื่อเพื่อการเผยแพร่นั้นยังไม่มีการศึกษาผลของการใช้อย่างเป็นระบบมากนัก ส่วนมากยังใช้การสำรวจความคิดเห็นจากผู้ใช้อยู่ เวลาหรือ time หรือเงื่อนไขของเวลา ในแต่ละขั้นตอนของการเผยแพร่และยอมรับ อาจมีช่วงของระยะเวลาในแต่ละขั้นแตกต่างกัน จำเป็นต้องมีการศึกษาและคาดการไว้สำหรับงานการเผยแพร่นวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษา ระบบของสังคมหรือ Social System เป็นระบบสังคมที่มีธรรมชาติวัฒนธรรมของคนในสังคมที่จะนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีไปใช้ ฐานะทางเศรษฐกิจของคนในสังคมโดยรวม และกลุ่มที่มีฐานะทางเศรษฐกิจสังคมที่แตกต่างกัน สามารถยอมรับนวัตกรรมได้แตกต่างกัน การเมืองการปกครองมีอำนาจต่อการยอมรับนวัตกรรมเป็นอย่างมาก การศึกษาถึงอิทธิพลของระบบสังคมจะช่วยให้เข้าใจและหาวิธีการที่เหมาะสมในการเผยแพร่นวัตกรรมได้ การยอมรับหรือ adoption เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ในการยอมรับหรือปฏิเสธ นวัตกรรมและเทคโนโลยี โดยมีพื้นฐานทางด้านจิตวิทยาและสังคมวิทยา เป็นองค์ความรู้สำคัญในการอธิบายกระบวนการในการยอมรับหรือไม่ยอมรับ หลักการและทฤษฎีการเผยแพร่นวัตกรรม ทฤษฎีการเผยแพร่นั้นเกิดจากการผสมผสานทฤษฎี หลักการและความรู้ ความจริงจากหลายสาขาวิชาที่มีศาสตร์เกี่ยวข้องกับการเผยแพร่ เป็นทฤษฎีที่ไม่บ่งชี้เฉพาะ ว่าใช้สำหรับการเผยแพร่นวัตกรรมของสาขาวิชา หรือศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งโดยเฉพาะ เนื่องจากการเผยแพร่นวัตกรรมนั้น มีทุกสาขาวิชาและทุกศาสตร์ นักวิจัยที่ทำการศึกษาและสังเคราะห์ผลการวิจัยต่างๆ แล้วนำมาสร้างเป็นทฤษฎีการเผยแพร่นวัตกรรม จนมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ คือ Everett M. Rogers ในหนังสือของเขาคือ Diffusion of Innovation ซึ่งถูกนำมาใช้ในงานการเผยแพร่นวัตกรรมมากที่สุด และเป็นฐานของการพัฒนาทฤษฎีการเผยแพร่นวัตกรรมดังต่อไปนี้ 1. ทฤษฎีกระบวนการตัดสินใจรับนวัตกรรม The Innovation Decision Process Theory 2. ทฤษฎีความเป็นนวัตกรรมในเอกบุคคล The Individual Innovativeness Theory 3. ทฤษฎีอัตราการยอมรับ The Theory of Rate of Adoption 4. ทฤษฎีการยอมรับด้วยคุณสมบัติ The Theory of Perceived Attributes โรเจอร์ได้ขยายความทฤษฎีการยอมรับด้วยคุณสมบัตินี้ไว้ว่า กลุ่มผู้มีศักยภาพในการยอมรับนวัตกรรม ตัดสินใจรับโดยใช้ฐานของการรับรู้ รับทราบถึงคุณสมบัติของนวัตกรรม ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 5 ประการได้แก่ 1. นวัตกรรมนั้นสามารถทดลองใช้ได้ก่อน การยอมรับ 2. นวัตกรรมนั้นสามารถสังเกตผลที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน 3. นวัตกรรมนั้นมีข้อดีกว่า หรือเห็นประโยชน์ได้ชัดเจนกว่าสิ่งอื่นที่มีอยู่ในขณะนั้น หรือสิ่งที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน 4. ไม่มีความซับซ้อน ง่ายต่อการนำไปใช้ 5. สอดคล้องกับการปฏิบัติ และค่านิยมที่เป็นอยู่ขณะนี้ การประยุกต์ทฤษฎีการเผยแพร่ การประยุกต์ทฤษฎีการเผยแพร่ เพื่อนำไปใช้กับงานทางด้านเทคโนโลยีการศึกษา สามารถแยกได้เป็น 2 กลุ่มได้แก่ กลุ่มมหภาค และกลุ่มจุลภาค ซึ่งมีจุดมุ่งหมายของแต่ละกลุ่มแตกต่างกันดังนี้ 1. กลุ่มมหภาค กลุ่มนี้เน้นเรื่องของการปฏิรูป และปรับโครงสร้างระบบของสถาบันการศึกษา และการจัดการศึกษา เป้าหมายของกลุ่มนี้เพื่อต้องการศึกษาวิธีการในการเผยแพร่แนวคิดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กร ซึ่งหมายถึงสถานศึกษาในระดับต่างๆ ที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง 2. กลุ่มจุลภาค กลุ่มนี้เน้นการยอมรับและการนำผลผลิตความคิด หรือวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งทางด้านเทคโนโลยีการศึกษาไปใช้ในกลุ่มเป้าหมาย จุดมุ่งหมายของการศึกษาวิจัยในกลุ่มนี้ก็เพื่อต้องการพัฒนาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการยอมรับเทคโนโลยี เพื่อการหาวิธีการที่ดีที่สุดในการนำไปสู่การใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีให้แพร่หลายมากที่สุด รวมทั้งการเข้าใจถึงกระบวนการยอมรับนวัตกรรมและเทคโนโลยี กลุ่มทั้งสองกลุ่มนี้ได้ทำการศึกษาการใช้ทฤษฎีเผยแพร่ เพื่อให้เกิดการยอมรับและเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นกลุ่มมหภาค มีจุดประสงค์เพื่อการเปลี่ยนระบบ เรียกอีกอย่างว่า Systematic Change Theories ส่วนกลุ่มจุลภาคมีจุดประสงค์ เพื่อที่จะเน้นการยอมรับเอาผลผลิตของเทคโนโลยีการศึกษาไปใช้ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Product Utilization Theory ซึ่งจุดประสงค์ของทฤษฎีมีความแตกต่างกันอย่างเด่นชัดใน 2 กลุ่มนี้ ส่วนปรัชญาที่อยู่เบื้องหลังของแนวคิด 2 กลุ่มนี้มีความแตกต่างกันเช่นกัน ในกลุ่มของ Systematic Change Theory เป็นการยึดปรัชญาในแบบ Technological Determinism ส่วนกลุ่มของ Product Utilization Theory เป็นการยึดปรัชญาในแบบของ Technological Instrumentalism เพื่อให้เป็นการเข้าใจง่ายขึ้น จึงขอเรียกผู้ที่ยึดปรัชญาในกลุ่ม Technological Determinism ว่า Developer หรือ Determinist และเรียกผู้ที่ยึดปรัชญาในกลุ่ม Technological Instrumentalism ว่า Adopter หรือ Instrumentalist Determinist หรือ Developer หมายถึงผู้ที่เป็นผู้กำหนดบทบาท เล็งเห็นผลที่จะเกิดขึ้นจากการยอมรับและนำเอานวัตกรรมและเทคโนโลยีไปใช้ และมองว่าเทคโนโลยีเป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคม กลุ่ม Determinist เชื่อว่าเทคโนโลยีทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ในกลุ่มนี้ก็ยังมีความเห็นแตกต่างกันในเรื่องของคุณงามความดีของเทคโนโลยี โดยกลุ่มหนึ่งเรียกว่ากลุ่ม Utopian Determinist นิยมในความดีงามของเทคโนโลยี ส่วนกลุ่ม Dystopian Determinist ไม่ชื่นชมเทคโนโลยี แต่กลับมองผลเสียของเทคโนโลยีมากกว่า กลุ่ม Utopian Determinist เชื่อว่าเทคโนโลยีเป็นพลังผลักดันไปสู่สิ่งที่ดีงาม เทคโนโลยีขจัดสิ่งที่ขัดขวางความสุขความเจริญของมนุษย์ได้ เทคโนโลยีเป็นตัวนำสังคมไปสู่ความผาสุกของมวลมนุษยชาติ กลุ่ม Dystopian Determinist เชื่อว่าเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาอย่างชั่วร้าย มีพลังขับและชักนำในการทำลายคุณความดี ปัญญา และร่างกายของมนุษยชาติ ฝ่ายตรงข้ามกับกลุ่ม Determinist คือกลุ่มของ Instrumentalist กลุ่มนี้เชื่อว่ามนุษย์นั้นเป็นผู้ควบคุมเทคโนโลยีได้ โดยถือว่าเทคโนโลยีเป็นเพียงเครื่องมือขึ้นอยู่กับมนุษย์ จะใช้มันไปในทางที่เกิดประโยชน์ หรือให้เกิดโทษ และขณะที่กลุ่ม Determinist เชื่อว่าเทคโนโลยีเป็นตัวขับดัน เป็นแรงผลักให้เกิดการเปลี่ยนแปลง การเผยแพร่และการยอมรับนวัตกรรมและเทคโนโลยีในกรณีของประเทศไทย 1. การเผยแพร่ระบบการจัดการศึกษาใหม่ ซึ่งเรียกว่าการปฏิรูปการศึกษา เป็นการเผยแพร่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและระบบ มีจุดมุ่งหมายให้เป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับของ Macro Level โดยใช้กระบวนการแบบ Top Down หรือสั่งการลงมาโดยใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญ และกฎหมายการศึกษาเป็นตัวนำ ผู้บริหารระดับสูงใช้วิธีการคิดแบบกลุ่ม Determinist และดำเนินการตามทฤษฎี Developer Based Theory และ Systematic Change Theory 2. การเผยแพร่วิธีการเรียนการสอนแบบผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นการเผยแพร่เพื่อหวังผลให้เกิดขึ้นกับครูผู้สอนในห้องเรียน ซึ่งต้องการให้เป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับ macro level ในระยะแรกใช้กระบวนการเผยแพร่ หวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบ bottom up ตามแนวคิดของกลุ่ม Instrumentalist 3. การเผยแพร่นวัตกรรม ห้องเรียนอัจฉริยะ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ให้ทุนวิจัยการเผยแพร่นวัตกรรม ด้วยการให้ดำเนินการทดลองใช้ห้องเรียนอัจฉริยะ ที่มีระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ช่วยในการเรียนรู้ของนักเรียน 4. การเผยแพร่นวัตกรรม ระบบทวิภาคี กรมอาชีวศึกษา ได้เผยแพร่การจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษา โดยนำเอาระบบ Dual System ของประเทศสหพันธรัฐ เยอรมนี เข้ามาทดลองใช้ การเผยแพร่ระบบทวิภาคีนี้ ใช้แนวคิดแบบ Top Down สั่งการลงไปให้ปฏิบัติ 5. การเผยแพร่การใช้แป้นพิมพ์แบบอัตโชตแป้นพิมพ์แบบนี้ได้รับการทดลองและยืนยันผลของการใช้พิมพ์ ด้วยระบบสัมผัสจากสภาวิจัยแห่งชาติว่ารวดเร็วกว่าแบบเกตมณี 28.6% แต่อย่างไรก็ตาม แป้นพิมพ์แบบเกตมณีซึ่งใช้อยู่เดิมนั้นก็สามารถที่จะทำงานได้ และคนก็เคยชินกับเกตมณีแล้ว จึงยากต่อการเปลี่ยนแปลง 6. การเผยแพร่ระบบประกันคุณภาพ การเผยแพร่มุ่งหวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระบบและโครงสร้างของวิธีทำงานในระดับ macro level โดยใช้แนวทางของการสร้างความยอมรับในเชิงวิชาการว่าดีงามก่อนตามแนวของกลุ่ม Determinist หลังจากพบว่าการสร้างความยอมรับให้เกิดขึ้นจาก Bottom Up ไม่ได้ผล จึงหันมาใช้วิธีการ Top Down สั่งการให้ดำเนินการจากผู้มีอำนาจ 7. การเผยแพร่เทคโนโลยีการเรียนแบบ e-learning การเผยแพร่ใช้แนวคิดของ Instrumentalist เป็นฐานตามทฤษฎี Adopter Based Theory และพยายามทำให้เกิดขึ้นในระดับ Micro Level ก่อน ตามความพร้อมของแต่ละสถานศึกษาซึ่งเป็น Bottom Up 8. การเผยแพร่เทคโนโลยีในรูปของอุปกรณ์เครื่องมือที่นำมาใช้ในการทำงานของนักเทคโนโลยี เช่น คอมพิวเตอร์แบบแล็ปท็อป PDA CD DVD โทรศัพท์เคลื่อนที่ และ Flash Memory เป็นต้น เทคโนโลยีเหล่านี้มีกลุ่มยูโทเปียนในแนวของ Determinist เป็นผู้ยอมรับเทคโนโลยีประเภทนี้มาก แต่ก็ยังมีกลุ่ม Dystopian อยู่บ้าง ถึงจะมีจำนวนไม่มากก็ตาม ซึ่งเป็นการดำเนินการเผยแพร่ตามทฤษฎี Developer Based Theory และ Product Utilization Theory